สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า CB 650F นะครับผมคันนี้ปีคศ2016 แท้นะครับคันนี้เป็นตัวโครงแดงลิมิเต็ดนะครับ จะมีแค่ปี 16 กับ 17 นะครับจะมีโครงแดงกับโครงขาวนะครับ คันนี้มาพร้อมของแต่งท่อฟูลไทเทนะครับทั้งเส้นเลยนะครับผมนี่ครับสวยๆครับ ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับท้ายสั้นครบหมดนะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 29,000 นะครับผม โช้คตรงนี้ได้สีมานะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ ใครหาอยู่หล่อๆลั่นๆเลยครับ เดี๋ยว ปิดให้ฟังนะครับ ประมาณนี้ครับ รอเลยครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 119,000 เท่านั้นนะครับผม 119,000 ได้ขี่650นะครับโครงแดงนะครับ ทรงนี้ขี่ไม่เมื่อยนะครับรวมๆหล่อเลยนะครับผม เอกสารครบเล่มโอนนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผม ก่อนจัดส่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้หมดนะครับ สามารถคอมาดูรถได้นะครับเพราะทุกวันนี้โกงกันเยอะต้องระวังด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ